สวัสดีค่ะ วิถีครูไทย by ครูต้านะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมาดูวิถีชีวิตครูสอนชีววิทยานะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูการจัดการเรียนการสอนของครูกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ กับครูสาวแสนสวยนะคะ ชื่อเล่นชื่อครูน้อยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อระดานะคะ ชื่อเล่นชื่อน้อยค่ะ สอนในรายวิชาชีววิทยาเพิ่มเติมนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาสอนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Google Classroom นะคะ โดยห้องที่สอนก็คือห้องชั้นม หกทับห้านะคะ รายละเอียดที่เกี่ยวกับการสอนวันนี้ก็คือเรื่องของโครงสร้างของเซลล์ประสาทนะคะ เดี๋ยวติดตามชมกันเลยนะคะ ประมาณก็ประมาณ สิบโมงหนูนัดเด็ก สิบโมงครึ่งอะไรประมาณนี้ค่ะพี่ต้า
อืม ตอนนี้ครูก็เตรียมเซตโปรแกรมแล้วก็สื่อการสอนนะคะ รอ รอให้นักเรียนเข้าคลาสให้ครบก่อนนะคะ
จะมีองค์ประกอบสองส่วนนะคะ ส่วนแรกคือส่วนที่เป็นตัวเซลล์ ตัวเซลล์คือบริเวณนี้นะคะ ที่ครูแรเงาเป็นสีเขียวๆ ภายในตัวเซลล์ก็จะมีนิวเคลียสอยู่นะคะ มีนิวเคลียสอยู่ ตัวเซลล์ภาษาอังกฤษเรียกว่า cell body นะคะ เรียกว่า cell body อันนี้คือส่วนองค์ประกอบแรกของเซลล์ประสาท ต่อมาองค์ประกอบที่สองของเซลล์ประสาทคือเส้นใยประสาทนะคะ องค์ประกอบที่สองคือเส้นใยประสาท เส้นใยประสาทภาษาอังกฤษเรียกว่า nerve fiber nerve fiber เส้นใยประสาทตัวนี้นะคะ ก็จะมี โครงสร้างหรือองค์ประกอบนะคะ ที่ทำหน้าที่ในการรับกระแสประสาทอ่าครูน้อยให้เป็นสีชมพูละกันนะคะ รับกระแสประสาท โครงสร้างนี้เราเรียกว่าเส้นใยเส้นใยประสาทนี้นะคะ มันเป็นส่วนของตัวที่เรียกว่าเดนไดรต์นะคะ เพราะฉะนั้นเดนไดรต์ทำหน้าที่อะไร เดนไดรต์ทำหน้าที่ในการรับกระแสประสาทเข้าสู่ตัวเซลล์ เดนไดรต์ทำหน้าที่รับกระแสประสาทเข้าสู่ตัวเซลล์นะคะ แล้วต่อมานะคะ เด็กๆมาดูแอ็กซอน เห็นไหมคะ แอ็กซอน แอ็กซอนคือเส้นใยประสาทตรงนี้นะคะ ที่ครูกำลังลาก ทำหน้าที่ในการส่งกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์ แอ็กซอนทำหน้าที่ในการส่งกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์ แล้วทีนี้ส่วนปลายของแอ็กซอนเราเรียกว่า synaptic knob ส่วนปลายของแอ็กซอนเราเรียกว่า synaptic knob นะคะ แล้วก็ ต่อมานะคะ บริเวณแอ็กซอนจะมีโครงสร้างที่เรียกว่า myelin sheath อ่าเดี๋ยวครูเปลี่ยนสีก่อนละกัน เอาใหม่นะเด็กๆอันนี้ให้เป็นสีเหลืองแล้วกันนะคะ myelin sheath ตัวนี้นะคะ มีหน้าที่เป็นฉนวนนะคะ เป็นฉนวนก็คือกระแสประสาทไม่สามารถเคลื่อนที่บริเวณ myelin sheath ได้นะคะ ผ่าน myelin sheath ได้ตรงนี้นะคะ เป็นฉนวน ถ้า อ่า myelin sheath นะคะเป็นเหมือนปล้องไส้กรอกเนี่ยนะคะลูกอ่ะมันจะเป็นส่วนนี้นะคะแล้วทีนี้บริเวณที่ อยู่ระหว่างนะคะเป็นรอยต่อระหว่างเยื่อไมอิลินหรือ myelin sheath เราเรียกบริเวณนี้ว่าข้อหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า node of Ranvier เราเรียกบริเวณนี้ว่าข้อหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า node of Ranvier นั่นเองนะคะบางคนก็เรียก node of Ranvier นะคะ แล้วก็ส่วนปลายอ่าส่วนปลายของมันอย่าลืมนะส่วนนี้เรียกว่า synaptic knob นะคะอันนี้คือองค์ประกอบของเซลล์ประสาทนะคะกล่าวโดยสรุปก็คือเซลล์ประสาทประกอบด้วยสองส่วนคือในส่วนที่เป็นตัวเซลล์และในส่วนที่เป็นเส้นใยประสาทเส้นใยประสาทก็จะแบ่งเป็นสองส่วนคือส่วนที่ทำหน้าที่รับกระแสประสาทเข้าสู่ตัวเซลล์เรียกว่าเดนไดรต์แล้วก็ส่วนที่ทำหน้าที่ส่งกระแสประสาทออกจากตัวเซลล์เราเรียกว่าแอ็กซอนนั่นเองตามรูปร่างนะคะแบ่งออกได้เป็นสามประเภทคือเซลล์ประสาทแบบไหนบ้างเอ่ยรุจิเรศจ๋าอ่ะถ้าเราแบ่งเซลล์ประสาทตามรูปร่างเราจะแบ่ง
ค่ะครู
รุจิเรศจ๋าถ้าเราแบ่งเซลล์ประสาทตามรูปร่างเราได้สามประเภท คือหนึ่งประเภทอะไรคะ ประเภทอะไรเอ่ย
ขั้วเดียวหรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะเซลล์ประสาทขั้วเดียวภาษาอังกฤษเรียกว่า unipolar neuron อ่าประเภทที่สองคืออะไรคะรุจิเรศ เซลล์ประสาทหนึ่งเซลล์ประสาทขั้วเดียวสองเซลล์ประสาท รุจิเรศยังอยู่ไหม
อยู่
อ่ะ
อยู่ค่ะ
จ้าประเภทที่สองคือเซลล์ประสาทแบบไหนคะลูก
เซลล์ประสาทสองขั้วค่ะ
จ้าแล้วประเภทที่สามล่ะลูก ประเภทที่สาม
เออเซลล์ประสาทหลายขั้วค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราแบ่งตามขอบคุณมากค่ะรุจิเล่นี่ก็เป็นการทำงานของกระแสประสาทนะคะโดยสรุปก็คือกลไกการทำงานมันก็จะมีตัวที่เป็นหน่วยรับความรู้สึกใช่ไหมคะหน่วยรับความรู้สึกนะคะทำหน้าที่รับความรู้สึกเช่นเข็มจิ้มที่แขนครูน้อยอย่างเงี้ย อวัยวะหรือว่า
ไม่ได้ยินเสียงค่ะ
อ่ะโอเคค่ะทีนี้ จากที่เราเรียนไปเมื่อกี้นะคะเราจะได้เรียนเรื่องขององค์ประกอบของ เซลล์ประสาทเซลล์ประสาทประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้างยงยุทธ ยงยุทธครับเซลล์ประสาทประกอบด้วยองค์ประกอบอะไรบ้าง
เสียงครับ
อ่ะ มีไหมเอ่ย วิทยวัฒน์มีอะไรสงสัยไหมครับ
ไม่ครับ
อ่ะโอเค แล้วทีนี้สำหรับอาทิตย์หน้าการเรียนของเราจะเป็นการเรียนแบ่งกลุ่มเป็นกลุ่ม A กับกลุ่ม B นะคะเพราะฉะนั้นก็เด็กๆดูประกาศตามเว็บไซต์ในโรงเรียนด้วยนะคะลูกถ้าวันนี้นักเรียนไม่มีอะไรสงสัยวันนี้เราเจอกันแค่นี้อย่าลืมไปศึกษาคลิปวิดีโอที่ครูลงให้นะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ
คุณครูคะ ครูคะ
จ้า
ดู วิดีโอมันดูไม่ได้ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวครูแชร์ให้ในกลุ่มไลน์ของเราเพิ่มอีกค่ะลูก ขอบใจมากลูก
นี่ค่ะ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครูเช็คชื่อแล้วเหรอคะ
ครูเช็คชื่อโดยการแคปหน้าจอดูรายชื่อที่ทุกคนเข้าร่วมเรียบร้อยแล้วจ้ะ จ้าสวัสดีค่ะ
อ๋อโอเคค่ะขอบคุณ ค่ะ
บ๊ายบาย
เป็นไงบ้างคะสำหรับการจัดการเรียนการสอนนะคะ ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมงนะคะหนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ครูผู้สอนนะคะ มีข้อเสนอแนะ หรือความพึงพอใจในการจัดการเรียนการสอนนี้อย่างไรนะคะ
ค่ะสำหรับการจัดการเรียนการสอนในคาบนี้นะคะ คลาสนี้ก็คือจะเป็นหกทับห้านะคะสำหรับความพึงพอใจก็คือ สำหรับการเรียนการสอนออนไลน์เราต้องรับยอมรับอยู่แล้วว่าการปฏิสัมพันธ์การโต้ตอบระหว่างครูกับผู้เรียนบางทีอาจจะมีน้อยนะคะ นักเรียนบางคนที่เข้ามาใน classroom เขาก็อาจจะแบบ เปิดปิดกล้องแต่ว่าเขาคือเขายังเข้าเรียนอยู่เขาอาจจะฟังบางทีการตอบสนองในส่วนนี้ก็น้อยด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูทำได้ก็คือการกระตุ้นเด็กด้วยคำถามนะคะคอยถามเป็นระยะระยะระยะอย่างเงี้ยค่ะแล้วสำหรับปัญหาที่เจอในวันนี้ก็คืออินเทอร์เน็ตความแรงของอินเทอร์เน็ตมีปัญหาก็คือบางทีมันตัดไปอะค่ะก็เลยทำให้เราต้องเข้าใหม่ค่ะมันอาจจะขาดช่วงเพราะฉะนั้นสิ่งที่แนะนำก็คือคุณครูควรลงเอกสารประกอบการสอนแล้วก็คลิปประกอบการสอนไว้ด้วยเด็กๆจะได้ไปศึกษานอกเหนือจากคาบเรียนด้วยค่ะ